เจ๊ชะเอม เคลมหุ้น 18 เมษายน 2568 เหงา เจ๊ชะเอม เคลมหุ้น มองบรรยากาศตลาดหุ้นไทย วันนี้ตกอยู่ในสภาวะเงียบเหงา นักลงทุนอยู่ในฐานที่ตั้ง ด้วยการเจรจาการค้า ก็ยังไม่มีความคืบหน้า ผลประกอบการไตรมาสแรกปีนี้ ของบริษัทจดทะเบียนจะมีอิทธิพลต่อไปหลัง แบงก์เฉลยผลงาน BBL กำไรโต 19.9% BBL เปิดงบรวมไตรมาสแรกปีนี้ โกยกำไร 12,618 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 19.9 จากไตรมาสเดียวกันปีก่อน ส่วนใหญ่จากรายได้จากการดำเนินงานเพิ่มขึ้น โดยมีรายได้ดอกเบี้ยสุทธิจำนวน 31,909 ล้านบาท และส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิร้อยละ 2.89 ซึ่งเป็นไปตามทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาด สำหรับรายได้ค่าธรรมเนียมและบริการสุทธิเพิ่มขึ้น จากการอำนวยสินเชื่อและบริการประกันผ่านธนาคารและบริการกองทุนรวมที่ยังคงเติบโตดี GPI จัดใหญ่ GPI จัดใหญ่ Grand Prix Run Bike Championship Partnership with RCS ขยายธุรกิจใหม่จัดอีเวนต์ด้านสปอร์ตสู่กลุ่มเด็ก ปลื้มผลตอบรับคึกคัก วางเป้าหมายยกระดับการแข่งขันสู่ระดับเอเชีย และชิงแชมป์โลกในอนาคต โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE.com